มายแล้วจดหมายที่ส่งมานะเนี่ย จดหมายรับงานนั่นเองทุกคน โดยจดหมายอันเนี้ยครับ โอ้โหนายเจมบอกเลยว่า ผมปวด ผมปวดหัวกับมันนะ <laughs> ผมนั่งปวดหัวกับมัน จนผมไปดูไปหาคำตอบในกลุ่มไอเดียเลยทีเดียว โอ้ย ขนาดรู้คำตอบแล้วบางทียังแกะลำบากเลยอะยังแกะว่าเอ๊ะมันทำไมมันถึงได้คำตอบมันเป็นอย่างนี้อืมอันนี้บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหอันนี้ก็แค่คลิกคลิกคลิกไม่นายเจมไม่ใช่แล้วมันยังไม่ถึงส่วนสำคัญรอดูส่วนสำคัญก่อน อ่ะก็กดออกเลยทุกคนไม่ได้มีอะไรแล้ว นี่แล้วเราก็คลิกหาข้อความแล้วคลิกคลิกไปเถอะคลิกคลิกไปคลิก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 นิ่ง ตามตัวอักษรที่มันเด่นๆหน่อย อ่ะอันนี้ก็ คำตอบก็คือตามนี้นะทุกคน ก็คือการกดพลิกกระเดามั้ง แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยครับน่าจะชูสองมือเป็นตัวละครที่ ทุกตัวที่ชูสองมือเนี่ยครับมันก็คือมีแปดตัวอ่ะแล้วก็ ตัวที่สามเนี่ยครับก็คือชูซ้ายมือเนี่ยมันจะมีเก้าตัวอย่างที่บอกทฤษฎีที่นายเจมส์คิดให้ฟังเนี่ยเมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้ถูกก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ตัวเลขอยู่แล้วไอ้ท่าทางพวกเนี้ยอืมมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์แบบที่เขาสอนสอนกันมาตามประเทศต่างๆเลขสัญลักษณ์ประเทศจีนมั้งผมก็ไม่รู้ อ่ะแล้วก็อย่างถัดไปแล้วอันนี้คำตอบเดี๋ยว ขึ้นตามนี้เลยนะ mystery ครับนี่นะเราส่งคำตอบตามนี้เลยทุกคนเห็นไหมแล้วเขาก็จะให้หาตัวเลขครับซึ่งไม่ต้องหาไปดูเลข ไอ ดี ตัวเอง copy เลข ไอ ดี ตัวเองแล้วก็กดตามในเจมก็ได้นะครับเพราะที่ขึ้นอยู่นะครับมันคือเลข ไอ ดี ของตัวเองนะไอเราก็เสียเวลานั่งหมุนหมุนหมุนอยู่นั่นแหละเอ๊ะเราก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันดูง่ายจังเลยไอ้จากโจทย์ข้อที่ผ่านๆมาเนี่ย ก็คือมันก็ไม่มีอะไรอ่ะก็คือเลข ไอ ดี เดี๋ยวตัดสคริปต์เลยแล้วกันนะ เห็นไหมก็จะหาตัวเลขเสร็จแล้วก็เอ้ยคุ้นๆแล้วก็มันมีคำคำถามอยู่ข้างบนไงเลข ไอ ดี อ่าก็คือเลข ไอ ดี ของเราเนี่ยแหละนี่เลยแล้วก็กด copy นะครับแล้วเราก็มาตรงปุ่ม อะไรปุ่มเพิ่มเพื่อนแล้วเราก็กด add เพื่อนตัวเองไปนะครับเราก็จะได้แท็กอันนี้นั่นเองนะ นี่เลยโห